โลเคชันที่ทรายพบเจอเจ้าแรปเตอร์มากที่สุดค่ะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลองทดสอบโดดเลย มันก็จะอยู่ทางตีนเขาทางด้านซ้ายของเมือง Misty Meadows จุดที่มันเกิดนะคะ บางทีมันจะอยู่ตรงที่ทรายปักเลย หรือว่าอยู่ระหว่างสองบ้านเล็กตรงนี้ แล้วก็บางทีอยู่เลยบ้านที่เป็นกระท่อมด้านบน หรือเป็นเนินเขาที่อยู่ริมน้ำทางด้านขวาของจอค่ะ อันนี้เวลาที่มานะคะ ก็อาจจะบินขึ้นมาเช็คก่อนก็ได้ เราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยมันอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยสองตัว เวลาที่มันเกิดนะคะ มันก็จะเกิดคู่กันแรปเตอร์โจมตีแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าจะมาฆ่าหรือจะมาจับเนี่ย ก็ต้องมีของให้พร้อมสักนิดนึง อีกจุดหนึ่งที่คนอื่นเขาบอกว่ามีกันแต่ว่าทรายไปแล้วไม่เจอนะคะ ได้ยินแต่เสียงมันแต่ไม่เจอตัวก็คือที่ Garden Outpost ที่อยู่ที่เมือง Weeping Woods อันนั้นมันก็น่าจะมีแหละ เพราะว่ายูทูบเบอร์หลายคนเขาไปกัน แต่ว่าทรายไปแล้วไม่เจอ และมันเป็นต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ มันเลยมองหายาก ทรายคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆตั้งใจจะมาหาแรปเตอร์ใช่ไหมคะ ก็ให้มาที่ Misty Meadow นี่จะดีกว่า เพราะว่าไซต์ test แล้วอัตราการเจอก็คือประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นที่นี้น่าจะเป็นที่ที่แบบหาง่ายมองง่ายนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่เจอเราก็แค่เข้าเมืองไป แต่ อันนี้คือถ้าเกิดว่าจะไปบุกกับแรปเตอร์ก็อันตรายประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ทรายแถมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าถ้าเกิดเราไม่เจอแรปเตอร์เนี่ย มันก็จะยังเจอสัตว์ตัวอื่นอยู่ดีนะคะ ตรงนี้ตานี้เป็นตาที่ทรายมา test ดู แล้วก็พบว่าทรายไม่เจอแรปเตอร์ แต่ว่ากลายเป็นเจอฝูงหมาป่า แล้วก็กำลังไล่ไก่อยู่ เจ้าไก่น้อยนี่ช่างน่าสงสารจริงๆ แต่ว่าไก่มันก็วิ่งไวอยู่นะคะ ก็ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาหาแรปเตอร์ก็แนะนำให้มาที่ทางด้านซ้ายของ Misty Meadow นั่นแหละค่ะ เป็น location ที่ดีมากๆ Support ทรายได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่าง กด Support a Creator แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายในช่องนี้ กด Accept เมื่อกดแล้วมันก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ หรือว่าเปิดร้านใน Save the World ก็ได้นะคะ และถ้าเกิดว่าใครสะดวกผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ